กราบสวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRVS Channel และเราอยู่ในเกม Cabal PC นั่นเองนะครับผมและสำหรับคลิปในวันนี้ก็คือคลิป รีวิว Event Pass นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับผมว่า Event Pass เนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างในมุมมองความคิดของผมนะครับผมแล้วก็คุ้มไหมที่จะซื้อแล้วก็จะเป็น quest อีก 20 quest นะครับผมสำหรับ quest ตรงนี้มีอะไรและทำอะไรบ้างไปเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันสำหรับ Event Pass นะครับผมจริงๆมันมาประมาณ 2 เดือนกว่าๆแล้วแต่ตอนนั้นมัน bug อยู่นะครับทำให้มันใช้ไม่ได้การเขาเรียกว่าใช้ไม่ได้แล้วกันแต่ตอนนี้นะครับมันใช้ได้แล้วถามว่า Event Pass คืออะไรครับเพื่อนๆ Event Pass นะครับก็คือเหมือนกับว่าคล้ายๆเวลาเราทำ quest อะไรก็แล้วแต่แล้วเราสำเร็จภารกิจไปพอสำเร็จภารกิจเสร็จปุ๊บตรงนี้นะครับเราจะมี 50 step ก็คือจะมี 50 ขั้นของรางวัลเนี่ยจะมีประมาณ 50 ขั้นเนี่ยดูเลขตรงกลางจะมี 50 ขั้นนะครับผมขั้นละ 400 แต้มนะครับเท่ากับว่าเราทำทั้งหมดเนี่ยประมาณ 20,000 แต้มนะครับเราจะทำครบบนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 6 อาทิตย์ 7 อาทิตย์น่าจะได้นะครับน่าจะครบนะเพราะว่าเท่าที่ผมคำนวณนะครับผมอาทิตย์หนึ่งมันได้ประมาณ 3,745 แต้มต่ออาทิตย์ก็คือนะครับเราทำภารกิจรายวันนะครับด้านซ้ายเนี่ยครบ3 quest กับภารกิจรายสัปดาห์เนี่ยครบ 20 quest ไม่มีนะไม่มีการที่แบบเราเติมเงินเสร็จปุ๊บแล้วเราได้อันนั้นได้ quest เพิ่มไม่ใช่เลยครับไม่เหมือนเกมอื่นนะครับเกมนี้ไม่ว่าคุณจะเติมเงินหรือไม่เติมเงินก็แล้วแต่ quest จะได้เท่ากันนั่นเองสำหรับตรงรางวัลนะครับด้านซ้ายจะเป็น Pass Normal นะก็คือเป็นผู้เล่นสายฟรีก็คือจะไม่ซื้อนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็น Pass Premium เนี่ยจะเสียประมาณ 500 gem ถ้าณปัจจุบันที่ผมคำนวณเนี่ยนะครับผมลองไปคำนวณกันได้นะแต่ถ้าณปัจจุบันที่ผมคำนวณนะกันนะครับ gem 500 gem เนี่ยจะอยู่ราคาประมาณ 855 M ถ้าคุณซื้อแบบเอา gift 3ใบมาซื้อแล้วแลกเปลี่ยนเป็น1,000 gem นะมันจะอยู่ประมาณ 855 แต่ถ้าคุณซื้อแบบเป็นถังเลยถังละ110 ถังก็อยู่ประมาณ 900 ประมาณนี้ 950 M อะไรประมาณนี้ช่วงเวลาก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่า gift แต่ละช่วงมันไม่เท่ากันบางทีแม่งก็ถูกถูกบางทีก็แพงแพงแล้วแต่ช่วงเวลาก็แล้วกันมาต่อไปครับเพื่อนๆถ้าเราจะเปิด pass premium เสีย 500 gem อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้เองนะครับสำหรับ premium pass เนี่ย event pass เนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะมีของหน่อยนะครับหรือว่าตัวโหดประมาณนึงแล้วกันเขาจะมองที่ตรงเดียวเลยนะส่วนใหญ่แล้วเขาจะอยากได้อยู่ตรงเดียวเลยก็คืออันนี้นั่นเองครับก็คือจะเป็น Cube Seeker นั่นเองไอ้ลืมบอกไปเพื่อนๆถ้าเรากดเติม 500 ด้านขวาเนี่ยนะเราจะได้ buff ก่อนแล้วนะครับ buff ก่อนแล้วก็คือจะเป็นอันนี้เลยนะครับผมจะเป็น Cube Blessing นั่นเองนะครับผมจะได้ HP 200 เพิ่ม EXP 50 แล้วก็ M อีก 1% นั่นเองนะครับผมแต่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มแล้วใครที่สมควรจะเติม Event Pass กันบ้างผมอธิบายง่ายเลยครับเพื่อนๆถ้าเราเป็นสายฟรีเราไม่เติม 500 gem ด้านขวา Pass Premium นะเราจะได้เป็นเลเวล2นั่นเองครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราเติมนะครับผมจะอยู่ขั้นที่ 30 เราจะได้เป็นขั้น 3 ของอันนี้เลยผมบอกเลยอันนี้ถามว่าเยอะไหมผมมองว่าเพิ่มค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่มันเพิ่มแค่ระยะเวลาที่เหลือถ้าผมคำนวณแล้วเราจะได้ใช้ประมาณ 30 กว่าวันจริงๆยังไม่ต้องรีบเติมตอนนี้รอเติมตอนที่ gift ถูก gem ถูกแล้วเดี๋ยวค่อยซื้ออันนั้นก็ได้ไม่เป็นไรมันอาจจะถูกกว่านี้เยอะแต่ผมเติมไปแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะผมก็เติมไปแล้วก็งงเหมือนกันกูจะรีบเติมทำไม จริงๆเรารอก็ได้นะเพราะของความวันด้านขวาถ้าเราไม่รับอ่ะมันก็ยังอยู่ตลอดไปเลยครับไม่จำเป็นต้องรีบรับด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆประมาณนี้สำหรับนะครับผมอธิบายต่อแล้วกันความแตกต่างระหว่าง buff level 3นะครับ vs buff level 2นะครับจะต่างกันก็คือประมาณ HP นะครับต่างกัน 300 Defense นะครับจะต่างกันประมาณ 50 Attack Rate 200 Crit Damage 5% เลยครับปฏิเสธ Pen 30 และ Attack 40 นี่คือส่วนที่ต่างกันนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลย ถามว่าเยอะไหมค่อนข้างเยอะสำหรับตัวละครที่เก่ง แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับผมคำว่าเยอะกับคำว่าไม่เยอะเนี่ยมันไม่ได้ใช้กับทุกตัวละคร อย่างเช่น เอาอธิบายง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับไอ้กฎตรงเนี้ยเราได้ buff นอกจากเราได้ buff แล้วเรายังได้ของที่ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันเอาผมมองของที่มันมีมูลค่าก่อนละกันสำหรับของที่มีมูลค่าทางด้านเติมเงินนะครับจะได้เป็นนี้เลยเป็น merit นะครับผมถ้าคนที่ใช้อันนี้ตกมูลค่าประมาณ 70M ได้ประมาณเหรียญละ 7M ประมาณ 70M แต้มที่บวกอันนี้ก็ดี แต่มันอยู่ที่ว่าเราไปวัดดวงอีกที แต่สำหรับผมชอบไหมก็โอเค อาจจะได้คืนมาสัก100 200ถ้าดวงดีนะครับผมแล้วได้ AP 2,000 อันนี้ผมก็ตึงๆเหมือนกันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับผมอันนี้นะครับจะเป็น Dragon Jewel ก็คือไปลงดันมังกรเรามีโอกาสได้ Orb of Jewel แล้วไปลงลุ้นของแพงๆอันนี้ก็ดี อันนี้ถือว่าดีครับเซเลน่าครับผมอันนี้ไปทำ Stellar Link นะครับผมมองว่าค่อนข้างดี อันนี้มูลค่าถ้าผมตีประมาณ 30M ได้นะครับผมก็คือประมาณนี้แล้วก็แต้มตีบวกครับยาเจาะอันนี้ก็ดีนะครับเอาไปกดใช้บอสได้ตั้ง 5 นาทีนะครับ120 อันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เหมือนกันนะเพราะตอนนี้นะครับตลาดนะราคาจะอยู่ที่อันละประมาณ5ล้าน7เห็นปะ125 นาทีนะครับผมจะหลู่ประมาณ5ล้าน7พูดง่ายๆว่ามูลค่าถ้าคนที่ได้ใช้นะครับจะมีมูลค่าประมาณ 50 กว่า M ได้เห็นไหมมันก็เป็น 200-300 แล้วนะครับผมจะเป็น GM Blessing เวล5นี่ก็ดีเอาไว้กดตอนที่แบบเราใช้แบบเห็นไหมถ้าเราไม่เติมเราจะได้แค่เวล3เวล5นี่เอาไว้แบบจังหวะที่อยากลาก damage แบบแรงๆเลย1ชั่วโมงจัดไปนะครับผมแล้วก็นะครับจะได้ถั่วประมาณนี้ด้วยแต่ถั่วส่วนใหญ่ผมมองว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะถ้าเป็นผมนะครับผมถ้าผมไม่ค่อยได้ใช้แต่จะมี Superior เนี่ยเอาเวลาเอาไปลงแบบดงลงดันอันนี้ก็พอกดได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะเป็นยาตรงนี้ธรรมดานะครับแล้วก็จะได้ buff level 3แล้วก็จะวนมาครับ merit แล้วจะเป็นโกซิเนียเนี่ยมันตกประมาณ 20M ได้ถ้าคนที่ได้ใช้เช่นเดียวกันนะส่วนดันอันนี้ครับจะเป็นดันที่ลงแล้วได้เงินสำหรับเคยทำคลิปอันนี้ไว้แล้วสำหรับดันอันนี้นะอันนี้ผมตีมูลค่าประมาณถ้าผมมองสำหรับตัวผมมา3อันนะครับรวมประมาณแล้วผมว่าได้ประมาณ 100M นะครับผมแต่ถ้าใครที่ลงอ่ะมันอาจจะได้น้อยหน่อยถ้าตัวละครแบบไม่ได้โหดมากนะครับส่วนต่อไปครับจะเป็น Dragon Jewel เหมือนกันเอาไปลงลุ้น Orb of Dragon อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเป็นไข่ดาวแล้วก็ GM Basic Level 5นะครับผมเป็นตีบวก อันนี้ก็เป็นนี่เลยของดี Penetration 0เวลากดไปปุ๊บ Penetration ที่เรามีทั้งหมดจะกลายเป็นค่าศูนย์อะไรอะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็น bug นะครับน่าจะเป็น bug นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็น GM เวลซึ่งเวล5ก็ได้ก็เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นดากอนจีเวลได้ประมาณ30 อันนี้ลงได้ประมาณถึง 6 รอบนะครับถ้าจำไม่ผิดแล้วเซเลน่าเนี่ยได้ถึง 45 เมตร45 เมตรเนี่ยตกเกือบ 100M ได้นะครับผมประมาณนี้เลยก็ Orb of Dragon อันนี้ราคาแพงถ้าตีเป็นมูลค่านะผมว่าได้ประมาณ 200-300M พูดง่ายๆเลยครับผมอธิบายง่ายๆเลยถ้าคนที่มองว่าของที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ถ้าจากที่ผมรวมๆจะอยู่ประมาณ 400 ถึง 500M ได้ buff นะครับผมอันเนี้ย แรงประมาณเนี้ย30 กว่าวันเนี่ยแล้วเราใช้ประมาณสักวันละ 10M อ่ะผมมองว่าคุ้มคือส่วนตัวว่าผมมองว่าเลยคุ้มแต่สำหรับใครที่จะคุ้มหรือไม่คุ้มอธิบายสั้นๆว่า 800-900M เนี่ยสำหรับบางคนอ่ะที่ผมอธิบายไปว่า buff แค่เนี้ยผมว่าบางคนมันไม่จำเป็นก็ได้สำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะมันไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่า 1,000M เนี่ยเขาสามารถสมมติบางคนเขาสามารถไปซื้อดาบดีๆซื้อของดีๆมาใส่แล้วเป็นของถาวรไปเลยอันนี้คุ้มหรือว่าของบางคนที่แบบยังเป็นแรกๆอยู่ merit ยังไม่ค่อยได้ใช้แต้มตีบวกไม่รู้จะไปทำอะไรไข่ดาวจะกดไปทำไมอะไรพวกนี้ก็ไม่น่ากดเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมอยู่ที่คิดวิเคราะห์แยกแยะเอาเองนะครับว่าของจริงๆผมมองว่า buff อ่ะมันดีอยู่แล้วถ้าได้ยิ่งดีแต่ถ้าของพวกนี้ทุกคนที่ผมอธิบายมาเมื่อกี้คุณเอาไปแล้วคุณได้ใช้อ่ะผมมองว่าคุ้มน่าซื้อประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับมุมมองแล้วกันต่อไปครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงภารกิจกันบ้างนะครับผมสำหรับภารกิจรายวันนะครับผมจะรีทุกวันประมาณเที่ยงคืนส่วนภารกิจรายสัปดาห์นะครับจะรีทุกคืนวันพุธนะไม่ใช่รีวันอาทิตย์บางคนอาจจะรู้สึกว่ารีวันอาทิตย์แต่ไม่ใช่นะครับจะรีคืนวันพุธเที่ยงคืนวันพุธนั่นเองนะครับเราจะเริ่มต้นทำได้ก็คือวันพฤหัสนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราอธิบายกันให้ดูนะครับว่าแต่ละ quest ทำอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ Consume AP ครับผมจะเป็นการที่เราใช้ AP นะครับผมถามว่าใช้ AP คืออะไรเรากดที่ port luck ได้เลยครับ อันนี้คลิปอาจจะนานหน่อยนะผมว่าเดี๋ยวผมกดก่อนโอเคนี่นะ Consume AP นะผมใช้50เราก็ซื้อไอ้ตรงนี้ก็ได้เพื่อนๆนี่ซื้อตรงนี้มาปุ๊บซื้อนี้มา 5M นะครับปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็กดใช้ปุ๊บ เห็นไหม สำเร็จแล้วนี่แค่นี้เองแล้วเราเอ้ยพี่ไอเราเสียไปตั้ง 5M เราไปทำอะไรนี่เราสามารถ เอาไปขายได้ครับเห็นไหม5.2 ล้านได้กำไรมา 200,000 ด้วยอันนี้ก็ได้หรือใครจะไปเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้แต่ถ้าผมแนะนำอันนี้มันเหมือนค่ากลายเป็นศูนย์เพราะเดี๋ยว AP เดี๋ยวก็มีคนซื้อนั่นเองนะครับผมซื้อตรงนี้นะ AP Saver ครับสำหรับ quest แรกผ่านไป quest ที่ 2 ที่ผมทำเสร็จไปแล้วนะครับ Earn Challenge Mission Score นะครับ150 ก็น่าจะเป็นอันนี้ Challenge Mission ด้านล่างซ้ายอันนี้จริงๆคนทำไปเรื่อยๆ quest อันนี้ผ่านแน่นอน 100% อันนี้เขาค่อนข้างง่ายเช่นเดียวกันง่ายๆเลยอ่ะต่อไป Consume DP ก็คือการที่เราใช้ DP นั่นเองครับตอนนี้ DP ผมมี100เดี๋ยวเรามาดูนะครับมันให้ใช้ DP ทั้งหมด25เราก็เลือกตรงนี้ได้เลยว่าเราจะใช้ DP กับอะไรแล้วแต่คนนะแต่ผมเลือกที่จะเลือกดันปีกนะครับผมเราสามารถตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วแต่คนนะ แล้วแต่คนนะครับ อันนี้ขออนุญาตไม่แนะนำบางคนอาจจะเลือก rank บางคนอาจจะเลือกไบออฟแล้วแต่คนอันนี้นะครับอย่าลืมนะ ตัวนี้นะครับผมเปิด DP ตรงนี้แล้วใช้ตรงนี้ได้เลย ถ้าสำหรับคนที่มี DP นั่นเองนะครับผมเราก็จะสำเร็จไปแล้ว quest หนึ่งนะสำเร็จ 3 แล้ว ต่อไปครับ loot นะครับผมเงินอันนี้แค่เราตีไปปกติอยู่แล้วปล่อยตีมอนตีเมินปกตินะครับหรือตีอะไรก็แล้วแต่เราได้อยู่แล้วนะครับเงิน 1 ล้านก็คือเก็บเงิน 1 ล้านนั่นเองง่ายแล้ว quest ต่อไป ต่อไปครับ Luminous Fragment Earn from นี่ก็คือการที่เราย่อยของนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตย่อยให้ดูก่อนแล้วกันนะครับการที่เราย่อยของอันนี้แล้วกันสมมติใช้การนี้1.9 ล้านผมซื้ออันนี้มาก่อนแล้วกันใช้การเห็นปะ Luminous Fragment อันเนี้ยประมาณนี้แต่จริงๆอันเนี้ยเราลงดันปกติแล้ว drop มาแล้วเราย่อยอ่ะมันผ่านอยู่แล้วนะครับก็คือการย่อยของแต่ระดับไหนขึ้นไปผมไม่ชัวร์เหมือนกัน Shadow Titan ไม่ชัวร์มันได้หรือเปล่านะครับ Luminous Fragment อันนี้ปุ๊บเราย่อยนะปุ๊บ เห็นป่ะเราได้มา 450 ชิ้นนะครับผมเนี่ยเราจะได้มาทั้งหมด 450ทับ7,000 ก็คือเราฟาร์มไปเรื่อยๆเราย่อยอ่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านเองง่ายเช่นเดียวกัน ต่อไปครับ gain WP ก็คือการได้รับ WXP ลงวงลงวอนะครับผมอันนี้ง่าย ส่วน consume WXP นะครับการที่เราจะทำคือสมมุติว่าเราไปลงวอมานะครับก็คือเราไปลงรับ WXP มาแล้วเราก็มาซื้อตรงนี้เลยอ่ะ มันให้ใช้อะไร มันให้ใช้ 75 แล้วก็เปิดร้านค้าแลกเหรียญเมริตทั่วไปอ่ะ2-3 เมตรแล้วกันอ่ะ ปุ๊บแล้วเราก็ประเมินเลยครับเราก็ประเมินเลยนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ลงทะเบียนทั้งหมด ประเมินตึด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 เห็นนะผมก็ใช้ไปแล้ว ปุ๊บอ่ะสมมติผมใช้ไป นี่เห็นปะผมคว้าใน quest แล้วโคตรง่าย โคตรง่ายเลยใช้ประมาณนี้นะครับ แนวทางแล้วกันนะครับ Daily Login นะครับผมที่ login ก็คือเรา login ปกติเราจะผ่านตรงนี้นั่นเอง อันนี้คือวันแรกนั่นเองนะครับ Enchantment Item นะครับผมก็คือเป็นการตีบวกนั่นเอง สมมติ Shadow Steel แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราตีให้ดูป้าง เสร็จปุ๊บ นี่เห็นไหมขึ้นมาแล้ว 1 ขั้นนะครับ เราก็ทำแค่ 20 ขั้นเท่านั้นเองประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นนี้เลย ต่อไป Frost Essence Craft Request นะฮะผม quest นี้นะครับผมให้เราไปที่ Potluck นะครับ เสร็จปุ๊บให้มาตัวนี้เลยนะครับผมเป็น Chloe นั่นเองกดเข้าไปครับ แล้วขอช่วย craft ครับ ก็คือ Frost Essence Craft เนี่ยมันจะอยู่ผมมาล็อกไปแล้วนะครับผมไม่ชัวร์ว่าตอนเปิดเนี่ยมันเสียเท่าไหร่นะ แต่ถ้าใครที่จะเปิดอะเปิดไปถูกๆก็ได้นะ หรือเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขออนุญาตก่อน Frost Essence Craft นี่ 2,000 นี่ อันนี้แล้วกันนะครับ ถูกสุดผม craft อันนี้มา ก็คือเราใช้ Frost Core High ก็คือเม็ดสีฟ้าเนี่ย ทำอันเนี้ยปุ๊บเดี๋ยวดู ปุ๊บ เห็นไหม Frost Essence Craft แล้วก็ใช้ Frost Core พวก Frost เท่านี้มานี้ปุ๊บเราก็ได้ Frost Essence มาแล้วเห็นไหมพอเสร็จปุ๊บเราทำสำเร็จมาเนี่ย5ครั้งแล้วเห็นไหมใช้ประมาณ 50 ครั้ง แล้วถามว่า Frost Essence เอาไปทำอะไรได้พี่เป็นเพื่อนมันเอาไปขายได้ครับ ถามว่ามันอาจจะไม่ได้กำไรแต่มันก็ไม่ได้ขาดทุนผมไม่ได้คำนวณเหมือนกันว่ามันได้กำไรหรือขาดทุนอะไรประมาณนี้แล้วก็ขายได้ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้นะ แต่จริงๆคนส่วนใหญ่มันเอาไว้ลงดันลงดันอยู่แล้ว คือได้ใช้แน่นอนนะครับประมาณนี้เสร็จแล้ว quest ต่อไป Frost Essence นั่นเอง ต่อไปครับจะอยู่ครับ guild Create Guild Treasure ก็คือเวลาลงดันปกติมันก็จะได้ Guild Treasure อยู่แล้วนะครับผมสำหรับพวกเนี้ยนะครับผมปกติไม่ได้ยากอะไรเราลงดันปกติมันผ่านอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมต่อไปครับ Monster Hunt ก็คือการฆ่า monster 500 ลงดันปกติแป๊บเดียวก็ได้แล้ว500 ตัวขี้เกียจแป๊บเดียวนะครับผมต่อไปครับ Quest Complete Quest Complete นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเคลียร์ quest นะครับผม 3 อันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวผมมาช้าดู ปึ๊บ quest สมมติอันนี้แล้วกันผมทำ quest เป็นFor Dungeon แล้วกันนะครับ อันนี้ผมแนะนำอันนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครมารับดันฟรีได้นะครับ ตัวนี้เลยนะ แล้วก็ 3 ยังไงนะปึ๊บปึ๊บแล้วก็รับดันมาอันหนึ่งปึ๊บ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมเราเคลียร์ quest complete เสร็จเรียบร้อยแล้วเคลียร์ daily dungeon นะครับก็คือเรานะครับผมเคลียร์ตรงด้านบนขวาตรงนี้เห็นไหมจะมี dungeon ตรงนี้นะครับ of the day เนี่ยสามดันเนี้ยเราก็เคลียร์ไปแบบเคลียร์ daily dungeon คือเป็นเคลียร์ดันรายวันนั่นเองนะครับแล้วก็เลือกตามดันพวกเนี้ยแล้วเราก็ไปลงนะครับผม quest นี้ไม่ยากนะครับต่อไปครับผมจะเป็น Dungeon Complete Dungeon Complete นะครับผมก็คือการลงดันปกติแล้วจบดันนั่นเองนะครับ Enter Dungeon ก็คือการเข้า dungeon นะครับผมไม่ได้ยาก ส่วนใหญ่ดัน Daily Mission Complete นะครับก็คือด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมก็คือวันหนึ่งจะเสร็จ3 quest ก็คือแค่เคลียร์ quest ตรงนี้2วันได้แล้วแต้มนะครับผมไม่ง่ายจริงๆนะ Fragment of Chaos นะครับอันนี้ก็คือเราจะต้องไปลงดันแจเขียวนั่นเอง แจเขียวคือดันที่เรามาซื้อตรงนี้นะครับสำหรับมือใหม่เผื่อยังไม่ทราบอันนี้นะครับ Key of Eternal 10M นะลงไปจริงๆ ลงรอบหนึ่งอะตีขี้เกียจขี้เกียจอะก็ได้แล้วนะครับ จุดที่ลงก็คือหลายๆคนอาจจะทราบแล้วนะครับผมแต่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ เราก็ลงตรงนี้ไปเลยปั๊บและ Enter of Chaos Arena ตีไปเลยปึ๊บ Wave แรกเราได้ไป 4 เม็ดดูเห็นไหม4/70 ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ Holy Water of Critical Strike นะครับ ก็คือการใช้ยานั่นเองนะครับผมเป็น 15 นาทีนะครับ Holy Water of Critical Strike แล้วเราพิมพ์เลย เราอยากให้ใช้ยาไหน Holy Water of Critical Strike 15 นาที นี่ ขวดละประมาณ 270,000เองขี้เกียจอ่ะ สมมุติเราซื้อมา 12 ขวดปุ๊บ อันนี้อ่ะเห็นปะเรากดใช้ปั๊บ ออกมาก่อนกดใช้ปุ๊บ นี่เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเราใช้ไปเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปครับ participate นะครับ mission war นะครับอันนี้ก็แค่ลง war อาทิตย์ละ 5 รอบโคตรน้อย สบายสบายนะครับเรียบร้อยแล้ว 20 quest โคตรง่ายแต่ละ quest ผมบอกเลยอะไรวะทำไมมันง่ายพูดง่ายผมว่าเราเล่นตามปกติเนี่ยแล้วหลังๆเนี่ยมันจะเหลือ quest บาง quest แล้วเราค่อยมาดูตอนนั้นก็ได้อันนี้คือเล่นปกติเลยไม่ต้องใส่ใจก็ได้พอสักประมาณวันจันทร์อังคารพุธอย่างเงี้ยเริ่มมาดูก็ได้ แต่จะมีหลายๆหลายๆ quest ต้องรีบเคลียร์นะ เพราะอย่างเช่นลง war เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาวันสองวันในการลงนะครับบางคนอาจจะ3-4 วันเลยด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็จะมี อย่างอื่นเป็นเคลียร์ daily dungeon อันนี้ก็แค่ 2 วันก็ได้แล้ว 2 วันก็เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นค่อนข้างง่ายเป็น quest ที่ง่ายแบบฮะ ง่ายจะร้องไห้ อะไรประมาณนี้เลยนะครับผมโคตรง่ายจริงๆนะครับผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับนะครับ Event Pass ใครที่จะทำหรือว่าใครที่จะซื้อคุ้มหรือไม่คุ้มคำนวณเองตัวละครของแต่ละคนผมแนะนำแต่ละคนรู้กันอยู่แล้วว่าตัวละครของคุณเนี่ยกับการได้ของประมาณเนี้ยคุ้มหรือไม่คุ้มไม่มีคำว่าคุ้มหรือไม่มีคำว่าคุ้มมันอยู่ของว่าถ้าคุณได้ใช้ซื้อเลยแต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้อย่าเพิ่งซื้อก็ได้มีที่ของที่ดีกว่านั้นรออยู่นะครับผมเอาซื้ออย่างอื่นดีกว่าแบบให้ของที่ใช้ได้ตลอดไม่ต้องมา 20-30 วันเดี๋ยวค่อยไปซื้อตอนหลังก็ได้ประมาณนี้นะครับผมงี้ผมฝากไว้ด้วยกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผมเล่นเกมเล่นได้แต่พอดีนะครับอย่าลืมดูแลคนข้างๆบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ